สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ หลังจากปล่อยให้ไบเกอร์ชาวไทยรอคอยกันมานานหลายปี ในที่สุด เอ พี Honda ก็ได้ส่ง Honda CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ลงสู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยตัวรถจะถูกนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคัน จึงเชื่อขนมยายกินได้เลยว่า คุณภาพงานประกอบจะดีกว่ารถที่ประกอบจากประเทศอินโดนีเซียแน่นอน Honda CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ นั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ประเภทสปอร์ตเรพลิก้า ที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นรถแข่งที่ถูกนำมาติดอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ เพื่อให้สามารถวิ่งบนถนนสาธารณะได้อย่างถูกกฎหมาย ดีไซน์ภายนอกของมันจึงเต็มไปด้วยเส้นสายเฉียบคม แสดงออกถึงความก้าวร้าวอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบ สอง ชั้น ที่แบ่งเป็นโคมไฟหลักอยู่ด้านล่าง และแถบ Daytime Running Light ด้านบน ส่วนด้านข้างดูสะดุดตาด้วยแฟริงที่เล่นเส้นสายสลับซับซ้อน และท่อไอเสียแบบปลายคู่ ส่วนท้ายรถติดตั้งไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นแถบ สอง ชั้น โดยมิติภายนอกของ Honda CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ นั้นมีขนาดความยาว สองพันหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เบาะนั่งคนขับสูงจากพื้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุ สิบสี่ ลิตร ในส่วนของขุมพลังนั้น Honda CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ ใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ หกสิบสองจุดศูนย์ คูณ สี่สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตร ขนาดความจุกระบอกสูบ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง พละกำลังสูงสุด สามสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที โดย redline ของเครื่องยนต์บล็อกนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที อีกทั้งมันยังมาพร้อมระบบคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ซึ่งจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกได้ สาม โหมดคือ Comfort Sport และ Sport Plus โดยกำลังทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดผ่านเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ ในส่วนของโครงสร้างนั้น Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเฟรมแบบ diamond เหล็กท่อกลมถัก ด้านระบบกันสะเทือนนั้นใช้ช็อคอัพหน้าแบบ upside down ขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียม พร้อมกระเดื่องทดแรง Pro-Link ทำงานร่วมกับช็อคอัพเดี่ยวที่ปรับตั้งค่า preload ได้ ห้า ระดับ ด้านชุดเบรกเป็นดิสเบรกเดี่ยวทรงคลื่น ขนาดจาน สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ สอง pot จากนิสซินในด้านหน้า และดิสเบรกเดี่ยวทรงคลื่น ขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ หนึ่ง pot จากนิสซินในด้านหลัง พร้อมติดตั้งระบบ เอ บี เอส มาช่วยเสริมความปลอดภัย ส่วนชุดล้อเป็นอลูมิเนียมลาย เจ็ด ก้าน รัดด้วยยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด และยางหลังขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ จำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยเริ่มเปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพื่อนๆที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Honda หรือจะไปเจอตัวจริงของมันได้ที่งานบางกอก International Motor Show สองพันสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ